นี่นะคะวันนี้เรามีอะไรพิเศษมาให้ตัวแทนชิมด้วยค่ะ อันนี้เป็นซอง test นะคะ เป็นเจลลี่โปรตีนค่ะรส อ๋อรสสตรอเบอรี่นะคะไป ใครนั่งโต๊ะก่อนเดี๋ยวเราแจกก่อนเลยไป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  วันนี้มาครบหรือยังคะ ครบค่ะ อันนี้นั่งกันกี่คนอ่ะ
อยู่นี่ค่ะ
นี่ค่ะ เรามีอะไรมาให้ชิมด้วยค่ะ เราต้องแกะกินก่อนเลย เราจะได้รู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน แกะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่
อุ้ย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  แกะค่ะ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  แกะ
กรี๊ดมากนะคะ
กินเลยค่ะ เราต้องกินเลยนะคะแซ่บ
อร่อยมาก
อร่อยไหม
บ้านที่แล้วสายช็อกโกแลตอร่อย
ที่ สุด โปรตีนเจลลี่ก่อนนะคะเอ้ยเคยชิมแล้ว ใช่เราไม่ต้องให้ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยมากนะคะ อร่อยมากหนึ่งซองเท่ากับกินไข่สามฟองเลยค่ะ
อย่างนี้ค่ะเรากินไข่ไปสามฟอง
หนึ่งซองเท่ากับกินไข่สามฟองเลยค่ะ ไม่ชิม อันนี้สั่ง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 ของไปเท่าไหร่นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันกล่องเป็นเงินก็แค่ห้าหกเจ็ดล้าน
เจ็ดล้าน
อุ้ยไม่ต้องชิมหรอกค่ะน้อย พี่นายยังไม่เคยชิมใช่ไหม เดี๋ยวน้องแกะให้นะคะ แกะให้ด้วย นี่นะคะพี่นาโอ้โห เนี่ยแบบ แล้วพี่นาจะแบบ
มันสมกับที่สั่งไปไหมพี่นา โปรตีนพี่นา อร่อยมากอ่ะ มัน มันแบบมันคือสตรอเบอรี่มันคือเบอร์รี่มันคือมันไม่ใช่โปรตีนอ่ะ
อร่อยเนาะ เนี่ยที่
อร่อยไหม คนลุกอ่ะ
แม่หนูอยู่นี่นะคะ เธอกินแล้วเธอไม่ต้องเอา แกะเร็วค่ะแกะเร็วค่ะแกะเร็วค่ะ นี่เรามากินโปรตีน
โปรตีน
ญี่ปุ่นนะคะ
แล้วก็กินได้เลยนะคะ ซองก็คือฉีกง่ายมากทุกคน
ค่ะ โปรตีนสตรอเบอรี่ของเรา อร่อยไหมพี่นา
อร่อยมาก พิเศษค่ะพิเศษ
พิเศษคนใต้คนใต้คนรักกัน อ่ะพี่นี่พี่นี่พี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อร่อยมาก หอมมากเลยค่ะ อร่อยมากค่ะบอส
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ อร่อยมาก แล้วก็รอคอยวันนี้ที่จะได้กินมานานแล้ว
กินทุกวันเลยนะมึงอ่ะมึงอ่ะ
โค้ชค่ะ
ไปต่อค่ะ อุ้ยตอนนี้
กินไหมอ่ะ
เมื่อกี้เราบอกเราให้ป๊าป๊ามามาไปแล้ว ไม่ต้องกินแล้ว
ว่าจะสั่งเพิ่มอีกนิด
เอากันได้ รีบให้เลยค่ะรีบให้ให้สองซองด้วยเห็นไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
แกะเลยนะคะแกะชิมนะคะแกะเลยค่ะแกะเลยค่ะ
ได้
ได้ค่ะ ตักแบบ
ได้ค่ะ
ตอนออกตอนนี้ไม่กินหรอกกินหมูก็อิ่มแล้ว
อร่อย
อร่อยไหม มันเป็นคือโปรตีน
มันไม่ใช่โปรตีน
มันคือขนม
อร่อยมากเลยค่ะ มันคือโปรตีนเหรอ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราแกะพร้อมกันเลยนะ อ่าค่ะ
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
แกะเลยแกะเลยแกะเลยแกะ
เอ้ยเหมือนที่พี่อ้ำกินเลยค่ะ
กินแล้วจะสวยเหมือนพี่อ้ำค่ะ
อร่อยมาก อุ้ย
จ้าเอ๋กินข้าวไม่กินหรอกกินค่ะแม่ ไม่ต้องกินหรอกจะด่าแก กินข้าวเสร็จจะโทรหาฉันด้วยพี่ภูมิเดี๋ยวจะด่าจะด่า
พร้อมค่ะ
แกะค่ะแกะกินค่ะเราจะได้เราจะได้ไม่อ้วนมื้อนี้นะคะชิมค่ะแกะเลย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 
แกะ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 เลย
แกะเลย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 
หอมมากเลยค่ะแม่ หอมมากเด้งมากเด้งมาก
โอเค
บัฟก็ได้เติมเงินแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
สั่งของไปกี่ล้านค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะแม่หมื่นสองพันเจ็ดล้าน
เจ็ดล้านให้กินค่ะ อันนี้ราคา
หมื่นเหมือนกันค่ะแม่
เอาหมื่นเหมือนกันโอเค
ใช่ค่ะ แม่ถ้ากระลิมก็เหลือคือจะได้มากขึ้นกว่าเดิมไหมไม่ได้
แม่กินเพิ่งได้ชิมเหรอ
ไม่พักเลย วันนั้นพี่กินไม่ได้ไปบูธไง ไปบูธแต่กลับก่อนมันอร่อยมากพูดเลย
อร่อยมากจริง
อร่อยจริง
อร่อยอร่อยอร่อย
สตรอเบอรี่เหมือนกินขนมเลยอะจริงขนมเลยอ่ะอร่อยมาก
ให้เห็นของกินเห็นของกินโอ้ดีมากค่ะขอบคุณ
ใช่ค่ะตั้งใจขายค่ะตั้งใจขาย
แกะค่ะแกะชิมค่ะเราจะรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะขายกันมันดีมากแกะชิมค่ะแกะชิมค่ะแกะชิมเลยค่ะ เรามาเลียอยู่ค่ะเพราะเขาขายเก่งมาก
สองคนเขาขายไปสี่หมื่นกล่อง
สุดยอดแล้วก็คือออร์แกนิกพวกเธองกมากเลยอะไม่อยากแตกอะ
ใช้เครื่องมือแล้วเดี๋ยวใช้เครื่องมือ
เออว่าล่ะใช้เครื่องมือด้วยนะและจะขายจากสี่หมื่นเป็นแสนกล่อง
หนูเดาไม่ออกว่ามันคือโปรตีนนะ
ใช่ไหม
อร่อยมากค่ะ
หนักกว่าเจ้าของแบรนด์ก็ตัวแทนกูนี่แหละ อุ้ยกินเนื้อกันเราไม่ต้องกินโปรตีนแล้ว
ยังไม่ได้กินเลยค่ะ หนูยังไม่ได้ยอดเลยค่ะตอบว่าเลขบัญชีนั้นหรือเปล่า เพิ่มยอดเพิ่มยอดเพิ่มยอดแล้วไม่ยอมรับตังค์ค่ะบอสฟ้องเลยค่ะ
อร่อยอร่อยเร็ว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 
อร่อยมากสตรอเบอรี่ชัดมากนะ
ก้อนหนึ่งกินเนื้อไปแล้วกินเนื้อไปแล้วกินแล้วโปรตีน กินได้ไหมคะ แกะเลยค่ะ แกะเลยแกะเลยนะน้องๆเขารอทำอยู่แกะเลยแกะเลย
แกะเลยแกะเลยกินเลย
โปรตีนไม่ต้องให้มันกินหรอก
ทำไมเราฉีกไม่สวยอ่ะ
เอาใหม่แม่เอาใหม่
แม่ต้องให้สามอันแล้วติดสองที
ฉีกเลยค่ะฉีกเลย
แม่บุ๊กไม่ยอมกินบุ๊กเก็บค่ะแม่
บูเขากินแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ค่อยหันกลับไปตอนที่เขาถ่ายแกะเสร็จนะแกะรอเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะถ่ายคลิปแกะเลยแกะเลย
ดีใจกว่าได้กิน
อันนี้ฝากโปรตีนไว้ให้ทานไว้ให้ชิมนะคะ เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ
ลูกยอมบีบให้ด้วยนี่ค่ะ อันนี้โปรตีนไม่มีไขมัน แต่เนี่ยโปรตีนแต่มีไขมัน กินด้วยกันกินด้วยกันอ่ะกินแบบอร่อย อันนี้กินเยอะไม่กินกินนิดหน่อยอร่อยอร่อยมากค่ะแล้วกินแบบนี้ เป็นอร่อยมากเลยอ่ะเก็บได้ไหมเก็บกินต่อเลย เธอได้ชิมไหม
ไม่ได้จริงของเธอจริง
โยกด้วยโยกด้วย เด้ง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 ช็อกโกแลตรู้ออกไหมแต่อันนี้มันบอกไม่ถูกอ่ะมัน มันมีเสน่ห์
ด้วยค่ะบอสหอมมาก
หอม
อร่อยเนาะ
ใช่ค่ะ มีมีลูกค้าที่สั่งสตรอสตรอเบอรี่ไปเยอะมาก เขาบอกว่า ไม่น่ากินมากคือแบบเนื้อดีมากทุกคนมันแบบหอมมากหอม ไม่อยากให้หมด อร่อยมากเลยค่ะ